ก็ EP ที่ 9 นะครับสำหรับใครที่ จะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ ว่าจะเน้นหลักพันตัวไหนเนาะ งวดที่แล้วนะครับ ไปจับตัวชนอีกสูตรหนึ่งไม่มานะ4 5 6 7เนาะได้4ไม่มานะครับ ไปเข้าที่ 1 หลักพัน ก็คือมาที่เลข1นะออกไปที่1309นะครับ หลักพันเข้าที่เลข1นะครับ ตรงนี้ ผ่านนะ ถ้า4ตัวผ่านแต่ตัวเน้นหลุดรอบนี้ผมจะ ลองเอาสูตร ที่ชนใหม่มาให้นะครับ สูตรนี้รอบที่แล้วนะ อันนี้ก็เข้ามา 3-4 งวดชนกัน รอบที่แล้วถ้าเอาสูตรนี้มานะ มันชนที่ ตัวไหน ชนที่ตัวนี้ครับ ก็คือใช้ตำแหน่งตรงนี้ หลักพันบวกด้วยหน่วยบน แล้วก็บวก9คงที่3บวก8ได้11บวก9เป็น20ได้0 1 2นะครับ ก็ไปเทียบชนกับสูตรนี้มันก็จะชนที่1 2นะครับนะรอบที่แล้วถ้าเอาสูตรนี้มามันก็จะชนที่1แล้วก็2นะก็ได้เด่น2ตัว1กับ2ก็ไปเน้นที่1แล้วก็เข้าที่เลข1นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่ ซึ่งเอามาประกบแต่1 2 3 4สูตรนี้ก็คือ เป็นสูตรหลักเลยนะครับ ต้องหาอีกสูตรหนึ่งมาประกบให้มันน้อยลง นะถ้า4ตัวนี้เลือกยากนะเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่ นี่1 2ทีนี้มาดูของงวดนี้กันงวดนี้มันจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับหลักพันเนาะ หลักพันผมจะใช้สูตรเก่าก็คือตรงนี้เป็นหลักแสนได้อะไรบวก9คงที่2บวก9เป็น11นะครับ1 2 3 4เหมือนเดิมครับแต่ถ้าสูตรเก่าไอ้ตรงนั้นไอ้ตอนที่หลุดเนี่ยตรงเนี้ยผมใช้อันเนี้ย อะไรเนี่ย พัน ร้อยสิบบวกกันเนี่ย8 9 10 11 12 13 14ตรงเนี้ย3ตำแหน่งเนี่ย พันร้อยสิบบวกกัน3 4ได้4 5 6 7นะก็จะชนกันที่4เหมือนเดิมนะรอบนี้ ชนที่4เหมือนเดิมนะถ้าเอาสูตรเก่าทีนี้ผมลองดูสูตรนี้ที่ รอบที่แล้วก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับรอบที่แล้วได้0 1 2ก็คือใช้หลัก พันบวกด้วยหน่วยบนแล้วก็บวก9ของที่นะครับ1บวก9ได้10 10บวก9เป็น19นะครับ3ตัว สูตรนี้ก็คือ9 0 1นะครับ ทีนี้มาดูตัวชน2สูตรนี้เขาชนกันที่เลข1ตัวเดียวครับสำหรับ หลักพันรอบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ หลักพัน1 มิถุนายน 68 นะครับ ตอนนี้ยังพอมีนะครับ ก็คือจิ้มใน เป๋าตังนะครับ จิ้มในเป๋าตังถ้าใครได้110หน่วยอยู่แล้ว หลักพันตัวไหนดีนะครับ จิ้มในเป๋าตังขึ้นมาเนาะบางทีถ้าไปเลือก ตรงแผงอาจจะไม่มีให้นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ เลือกในเป๋าตังนะครับ จิ้มเข้าตรงที่หลักพันเลข1เนาะแล้วก็ถัดไป ร้อยเราชอบตัวไหน10หน่วยชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูอาจจะมีให้นะครับ นะในเป๋าตังนี่ก็ ราคาก็จะถูกนะครับนะสนับสนุนรัฐบาลซื้อในเป๋าตังก็ได้นะครับ80 บาทนะหรือใครจะไปเลือกซื้อ ลอตเตอรี่ก็ได้นะครับนะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ นะผ่านใครที่ชื่นชอบในการคิดคำนวณซึ่งหลักพันถ้ามารอบนี้ก็จะเด่นที่ ตัวชนเนาะก็คือ1รอง2 3 4นะรอบนี้1จะมาไหมหลักพันจากสูตรชนนี้นะครับ นะเลข1นี่ นะครับ1 x x x นะครับ นะเลข1หลักร้อยได้ตัวไหน ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหลักพันวันนี้ฝากไว้ก่อนก็คือเลข1นะครับ4ตัว เลือกซื้อลอตเตอรี่2ตัวหน้า ว่ากัน ไปตามโชคชะตา <laughs> โชคชะตาฟ้าลิขิตแต่เลข1ก็เน้นที่หลักพันนะครับจากตัวชนตรงนี้ เน้น1ไป นะครับ ตัวเดียวนะครับรอบนี้ชนตัวเดียวรอบที่แล้วชน1 2จากตรงนี้นะครับสูตรเก่ามันชนที่4เอ้ยมองแล้วไม่มาไว้2งวดติดเลยหลุดรอบนี้ก็เอาเป็นเลข1งวดที่แล้วไม่งวดก่อนหน้านั้นมันมานะ ก็น่าจะอาจจะลอง4ก็ได้ถ้าเป็นสูตรเก่ามันชนที่4ก่อนหน้าที่ผมจะลงมันมานะครับมันชนแล้วมานะ แต่ดูแล้วสูตรนี้น่ามากกว่า901ก็น่าจะเป็นเลข1หรือเปล่า นะก็ยังคิดว่าน่าอาจจะเป็น1ตัวเดิม เนี่ยแหละแต่ถ้าเป็นเลข4ซึ่งสูตรเก่าชน4อุ้ย เลอะเลยก็ ต้องขออภัยนะแต่คิดว่าเป็นเลข1ครับสำหรับหลักพัน เน้น1รอง4ก็แล้วกันตัวชนเนาะเน้น1รอง4ตัวชน4แล้วก็2 3เป็นตัวถัดมาถ้าใครชอบเลข1ก็จัดได้ครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะมีไลฟ์สรุปเด่นชุด2ตัวบนให้นะครับนะเด่นชุด2ตัวบนรอบนี้ เอาสูตร บนชนแล้วมาสูตรใหม่ มาลองเทียบดูนะครับชนกันตัวเดียว2ตัวเนี่ยน่าลุ้นครับรอบนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันนี้อาจจะมีนะครับช่วง บ่าย นะอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะ โอเค สรุปหลักพันก็คือเลข1เด่นสุดนะครับลอง4 2 3ลอง4หน่อยเพราะว่าสูตรเก่ามันได้4นะสูตรเก่ามันได้ที่4แต่สูตรใหม่ได้1 <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับ หลักพันรอบนี้ ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ